สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนเลยนะคะ พายจากเพจภาษาเกาหลีน่ารู้เองนะคะ วันนี้นะคะทางเพจก็มีไวยากรณ์อือนีกานะคะ หรือว่านีกาเนี่ยมาสอนกันนะคะ เป็นไวยากรณ์ที่มีความหมายว่าเพราะจุดๆๆนะคะ ซึ่งใช้เยอะมากๆ แล้วก็ใช้ได้จริง อันนี้ทุกคนต้องรู้ไว้นะคะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าไวยากรณ์เนาะ เราก็ต้องมาฝึกตรงนี้ก่อนนะคะว่าไวยากรณ์นี้มันอ่านออกเสียงยังไงใช่ไหมคะ จะได้ทำได้เข้าใจง่ายมากขึ้น ตรงนี้นะคะ ตัวอีอึงตรงนี้เป็นตัวที่ไม่มีเสียงนะคะ เราจะต้องดูที่สระ ตรงนี้คือสระอือนะคะ ฉะนั้นคำนี้เราอ่านว่าอือไปเลยที่พยางค์นี้ ต่อไปนะคะ ตัวนี้อืนตรงนี้คือตัวนอหนู อันนี้คือสระอีนะคะ ฉะนั้นพยางค์ที่สองเราจะอ่านว่านีนั่นเอง ต่อไปนะคะซังคียอกนะคะ ออกเสียงเป็นเสียงกอไก่ ซึ่งมันจะมีเสียงหนักนิดนึงเหมือนกะ อ่า แล้วก็นี่คือสระอานะคะ ก็เป็นอืนิกะ โอเคนะคะ อืนิกะ โอเคนะ โอเค คราวนี้เรามาดูไวยากรณ์กันนะคะ เจ้าอืนิกานะคะ ไวยากรณ์อืนิกาหรือว่านิกาเนี่ย จะมีความหมายว่าเพราะจุดๆนะคะ หรือว่าเพราะว่าจุดๆนั่นเองเนาะ เป็นไวยากรณ์ที่เราใช้นะคะ เพื่อเพื่อแสดงเหตุผลนะคะ ที่อันเนี้ยประโยคข้างหน้าเนี่ยเป็นเหตุผลนะ จึงมีประโยคหลังเนี่ยเกิดขึ้นมานั่นเองนะคะ ลองดูตรงนี้ เพราะฝนตกนะคะ รถก็เลยติด ก็คือเหตุผลเนี่ยก็คือเพราะว่าฝนมันตกนะ รถมันก็เลยติดนะคะ ต่อไปนะคะ เพราะว่าหนาวช่วยปิดหน้าต่างให้หน่อยนะคะ เหตุผลตรงนี้คือเพราะว่าหนาว ก็เลยทำให้เกิดผลข้างหลังคือช่วยปิดหน้าต่างให้หน่อย หรือเราจะบอกงี้ก็ได้ค่ะ ช่วยปิดหน้าต่างให้หน่อย เพราะทำไมเอ่ย เพราะว่ามันหนาวนั่นเองนะคะ ประมาณนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมัน มันจะมีไวยากรณ์อีกตัวหนึ่งนะคะ คือ อาร์ อ ซ แปลว่าเพราะเหมือนกันนะ แต่ว่า อาร์ อ ซ ตรงนั้นเนี่ยเหมือนใช้กับการบอกสาเหตุนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยการบอกสาเหตุกับเหตุผลเนี่ยค่อนข้างคาบเกี่ยวกันมากๆเลยนะคะ อาจจะต้องดูวิธีการใช้ตรงท้ายประโยคก็ได้นะคะ ถ้าอือนิกาเนี่ยท้ายประโยคอะค่ะ จะเป็นประโยคคำสั่งชักชวนปฏิเสธขอร้องแง่บวกแง่ลบได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น อาร์ อ ซ เนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีการต้องเช็คนิดนึงนะคะ มันไม่ได้สามารถลงท้ายได้หมดนั่นเองเนาะ โอเค คราวนี้เรามาดูกันนะคะ อือนิกาตรงนี้สามารถใช้ได้ทั้งกับทงซาแล้วก็ฮยองยงซาเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยทงซานะคะ คือกริยาที่แสดงการกระทำ ส่วนฮยองยงซานะคะ ฮยองยงซาตรงนี้คือกริยาบอกสภาพ หรือบางที่อาจจะบอกว่าเป็นพวกคำคุณศัพท์ก็ได้นะคะ คราวนี้เรามาดูกัน อ่ะ ตรงนี้ให้พีกาโอดามานะคะ แล้วก็ตัดดาออกนะคะ ตรงนี้ไปโฟกัสที่คำว่าโอเนาะ คำว่าโอตรงนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะ ฉะนั้นเราจะใส่นีกานั่นเองนะคะ พีกาโอนิกา ทำไมเอ่ย เพราะว่าฝนตก ต่อไปนะคะ ชาวอนะคะ ชาวอรื่นหาดา แปลว่าอาบน้ำเนาะ เราตัดดาออกนะคะ ตรงนี้เหลือแค่คำว่าฮาตรงนี้ใช่ไหม ไม่มีตัวสะกดใส่นิกาเข้าไปนะคะ ชาวฮานิกา ชาวรื่นฮานิกา เพราะว่าอาบน้ำนั่นเองนะคะ เกิดอะไรขึ้น ข้างหลังก็ว่ากันไป ต่อไปนะคะ 책을 읽다 แฉกตรงนี้นะคะมีความหมายว่าหนังสือนั่นเองเนาะ 읽다ตรงนี้มีความหมายว่าอ่านนะคะ ตัดดาออกตรงนี้เหลือแค่คำว่าอีกใช่ไหมพยางค์สุดท้ายมีตัวสะกดเราใส่อือนิกานั่นเองนะคะ อ่าก็เป็น책을 읽으니까ทำไมเอ่ยเพราะว่าอ่านหนังสือนั่นเองนะคะ ต่อไป피곤하다นะคะ 피곤하다แปลว่าเหน็ดเหนื่อยนั่นเองนะคะ เราตัดดาออกนะคะ ตรงนี้เหลือทำไมเอ่ยเหลือ피곤하ใช่ไหมคะ ตรงฮาตรงนี้พยางค์สุดท้ายไม่มีตัวสะกดเราใส่นิกาเข้าไปนั่นเอง 피곤하니까เพราะว่าเหน็ดเหนื่อยเพราะว่าเหนื่อยนั่นเอง ต่อไปนะคะ꽃은 좋아하다ชอบดอกไม้นะคะ ตรงนี้ตรงคำกริยาเนี่ยคือคำว่า좋아하다ตัดดาออกนะคะ เหลือคำว่า좋아하ใช่ไหมคะ ตรงนี้ทำไมเอ่ย ตรงนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะ เราใส่นิกาเข้าไปนั่นเอง 꽃은 좋아하니까เพราะว่าชอบดอกไม้ประโยคข้างหลังจะว่าอะไรก็ว่ากันไปนะคะ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ตัวอย่างประโยคเขาบอกว่า이번 주는 바쁘니까 다음 주에 가자 อ่า ตรงนี้นะคะเราก็จะเห็นว่านี่มันมี바쁘니까มันมีไวยากรณ์니까ตรงนี้เห็นไหมคะ อ่าโอเค ฉะนั้นเราแปลตรงนี้ก่อนเลยก็ได้นะคะ이번 주는สัปดาห์นี้นะ바쁘ตรงนี้มาจาก바쁘다นะคะ ยุ่ง เพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยนะยุ่ง다음 주สัปดาห์หน้านะ가자ไปกันเถอะก็คือค่อยไปสัปดาห์หน้ากันเถอะ ต่อไปนะคะ비가 오니까ทำไมเอ่ย เพราะว่าฝนตกนะคะ밖에 나가지 마อย่าออกไปข้างนอกเลยอ่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นนิกาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงคำว่าฝนตกใช่ไหมบอกเหตุผลที่ทำไมที่อย่าออกไปข้างนอกเลย เพราะว่าฝนตกนั่นเองนะคะพักเกพักตรงนี้คือด้านนอกนาคาจิมานะคะก็มาจากนาคาดากิยา นากาดานะคะ ที่แปลว่าออกไปเนาะแล้วก็จิมานะคะ แปลว่าอย่านั่นเอง비가 오니까 밖에 나가지 마ก็คือทำไมเอ่ยเพราะว่าฝนตกนะอย่าออกไปข้างนอกนะ ต่อไปนะคะ차가 막히니까 늦었어อ่ะ차가 막히니까นะคะ ตรงนี้เราดูตรงนิกาตรงนี้ อ่านิกาตรงนี้นะคะ แล้วก็차가 막히다นะคะ แปลว่ารถติดนั่นเองเนาะ차가 막히니까นะคะ เพราะว่ารถติดนะคะ늦었어ก็เลยสายนั่นเองนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ถ้างั้นก็วันนี้นะคะพายสอนไวยากรณ์อือนิกา หรือว่านิกาเนี่ยจนถึงเท่านี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยนะคะ จะได้เข้าใจวิธีการใช้ว่าอือนิกากับนิกาเนี่ยมันต่างกันยังไงเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ใครที่สนใจเรียนภาษาเกาหลีนะคะ หรือว่าสนใจนะสั่งซื้อหนังสือสรุปภาษาเกาหลีนะคะ ก็สามารถติดต่อทางเพจ PASAKAOLEENARUได้เลยนะคะ ตอนนี้ทางเพจของเราก็จะมีเล่มประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าสนใจเรียนภาษาเกาหลีก็สามารถติดต่อทางช่องทางเหล่านี้ได้เช่นเดียวกันนะคะงั้นก็วันนี้พายสอนถึงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ